รายการต่อไปนี้อาจมีภาพเขียงหรือเนื้อหมู กรุณาเตรียมแนวกินแล้วค่อยดู
ครับ รอยรอยนกกระจอกหน้านี่
นี่
หิมะจากขั้วโลกเหนือมาอยู่วัดตั้มแล้วก็กินตั้ม
มาดูใกล้ๆสิตากล้องมา
เออโอ้
กินได้ทั้งเปียกครับท่านผู้ชม
หมูเจ้าชู้
ผมต๋องครับ ผมเบอร์ครับ
ผม
ต๋องครับ เบอร์ครับ ต๋องครับ เบอร์ครับ โอ้ครับคบกับอะไรนี่ครับนี่โอ้ยเอียงเนาะครับนี่
วิถีเซียนครับ
อันวิถีของเซียนนะครับนี่นี่นี่ ครับมื้อนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ว่าสิมาอัน พากันมาหาอัน อันนี้สิมาหาเอียงนี่ครับนี่
วันนี้มาหาพาหากินแหมครับ
เบิ้ลบอกว่าไอ้ไอ้ไม้เล็ดครับตรงนี้ไอ้นกนกกระจอกอันหน้านี่สิมาอัน
นี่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 
วางไข่ด้วยครับ
มันหนี
นี่ครับ รอยรอยนกกระจอกหน้านี่นกกระจอกหน้า
นี่ นี่ ดูครับนี่ อันนี้อันนี้ขี้มันเนี่ยครับนี่
นี่นกกระจอกหน้า
นกขี้นกกระจอก
มันหนีหิมะจากขั้วโลกเหนือมาอยู่วัดมันชอบอยู่ข้างวัด ดูผมจะจ้ำแล้วก็กินให้ดูนี่ นี่
เอา
จ้ำแล้วก็กินจ้ำงาม
อืม การหานี่
นี่นี่ไหนเมื่อกี้รอยมันอยู่ไหนนะ
เออจักมองไม่เห็น
นี่นี่นี่
บักได้เหยียบหน่อยก็วาสนาบักนั้นแหละ
มามาจะสอน จะสอนวิธีหาด้วยครับ เห็นไหมครับมาดูนี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆสิตากล้องมาเออนี่
เออเออเอานี่เอานี่
นี่นะครับมันชี้ไปทางไหนดูไปดูนี่นี่มันต้องไปทางนั้นแน่นอนนั่นเป็นวิธีสังเกตเดี๋ยวจะพามาดู
เตี้ย นี่เอา ไปนี่วิธีของเซียนนี่เอาไป
ตามมา กินหมานะครับเนี่ย
เดี๋ยวเสร็จไอ้มันบางส่วนแล้วน่ะ
โอ้นี่ครับ
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมบางส่วนเริ่มมาแล้ว
เออ
แสดงว่าใกล้รังมันแล้ว
เออนี่แหละครับนี่ก็อยู่ตรงทุ่งนาครับ
นั่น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  เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ ดูใกล้ๆดิตากล้องเข้ามาใกล้ๆดิ
โอ้
ไอ้กินหมาไหนครับนี่ใคร
เออ
นี่
โอ้
ดูดูดูมามาจะสอนนี่
โอ้
มันคือใครแล้วบอกเขาดู
โอ้
ไข่นกกระจอกเทศครับ แต่ตัว
นี่เขาต้องต่อใส่ดิมันต้องมันไม่ได้ดิ
ตัวนี้มันจะพิเศษหน่อยนึงครับมันมาจากอ่าทอดโลโก้มาจากทางเหนือเนี่ย
โอ้โหโกดังเหนือ
โอ้
คือเวลาไข่เนี่ยต้องติดโลโก้นะครับเพราะว่ามันจะมีพวกนกกระจอกเอเชียผสมอยู่
ดูครับ
ดูครับมันมันกินได้เลยบ่ครับนี่
ได้ฮะ
โอ้คือสิพวดเถอะวะ
โอ้ โห
โอ
คือว่าเนี่ย้ว่าฝาก
ว้ย
ใบแม่เซียนโอ้เซียนเตอนี่
เซียน เรากินไม่เป็นนะครับเนี่ยมันปอกไง
เออ โอ้โอ้
โอ้
วิธีปอกด้วย
โอ้
โอ้เขาเอาเขาว่ามันกินได้ทั้งเปียกหรือเปล่าครับนี่
ใช่ป่ะ
กินได้ทั้งเปียกครับ
โอ้ไหนครับ
ถือดิถือดิถือดิ
โปรตีนหลายวะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมมันกินได้ทั้งเปียกครับท่านผู้ชม
ว้าวว้าวว้าว
นี่ครับ มันกินได้ทั้งเปียกครับท่านผู้ชมบอกแล้ว โอ้ กินได้ทั้งเปียกครับตากล้องบอกมันกินได้ทั้งเปียกครับ
เอา
เอาเอาแล้วครับทางนั้น โอ
เนี่ยของผม
้ อันนี้ก็วิธีของเซียนเนี่ยครับนี่มันไม่ใช่แบบเอามาเล่นหรืออะไรเด้มันเพราะว่าเป็นไข่นกกระจอกนาครับ
ถ้าเวลาเราจะกินเราจะกินสดๆนะไข่นกกระจอกเขาให้กินแต่ไข่ขาวไข่เหลืองเอาไว้ให้มันฟักเป็นลูก
อ๋อนี่ครับ
ใช่
ไม่ไม่ทำลายไอ้ระบบ
สิ่งแวดล้อม
อ่าระบบนิเวศเออเป็นไงครับแซ่บ
ระบบนิเวศครับ
เขาเรียก
บ่ครับนี่
ล่าเชิงอนุรักษ์เขาเรียก
นี่
อืม บ่อน ก็คือยังไก่บ้านเนี่ยนะครับไข่ไก่เนี่ย
เออ
คือเลยครับ
ว้าวคือจีเสียมันดูดทอดเปียกเนาะ
อื
โอ้
ม
ตอนนี้เราสิไปล่าอะไรต่อไหมนี่ครับเนี่ยโอ้เราอยู่กลางทุ่งนี่ครับ เราอยู่กทมได้ครับกลางทุ่งมหาสารคามครับนี่วันนี้โอ้โหครับนี่เราจะไปล่าอะไรครับ
ล่าผี
ล่าผีอะครับ
ต้องทำหน้าโหดเหมือนเดอะร็อกเว้ย
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ดิทำหน้าร้อนๆนี่ ไหนไหนเขาทำหน้ายังไงล่าผี ถ้าถ้าคุณเลือกได้หนึ่งอย่างคุณจะเลือกอะไรครับอ่าถ้ามีสิ่งเดียวในโลก
ผมเลือก พวกคุณคิดว่าผมจะเลือกเหรอไม่ใช่เหรอ
เอาอันรายการนี้พูดพูดได้ป่ะครับ
พูดไม่ได้
เอาเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ด้วย ทุกคนชอบอะไรครับเนี่ยอันนี้เซ็นเซอร์แล้วตัดออกตัดออกชอบอะไรครับ
กูไม่ไปดูดเสียงไง กูลงจริงด้วย
ชอบ
โอ้ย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 
ไม่ใช่อาจารย์ดิวะ
อ้าวก็เบิดแล้วนะครับวันนี้อันที่มาหาอันไอ
หากินไข่นกกระจอก
หากินไข่นกกระจอกนานี่ครับ ก็นี่แหละครับวิธีของเซียนนะครับ บหมานดอกครับวันนี้ก็พอได้กินนะครับอร่อยครับ
โอ้ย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 
เอาใส่เอาอุ้ย
เจอเจอเจอนกกระจอกเทศสายพันธุ์ใหญ่นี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 ่ชี้ไปทางไหนดู
อะไรนี่
เดี๋ยวดู อี พี ต่อไป
เนี่ย
อี พี ต่อไปเราจะพาไปหานกกระจอกเทศพันธุ์ใหญ่ครับ
เนี่ย ติดตามไหมติดตาม
วิธีการดูตากล้องใกล้ๆแล้วนี่ มันชี้ไปทางไหนไม่ใช่ชี้ไปทางไหน เออมันชี้ไปทางนู้นครับ
เออ
อี พี ถัดไปรอรอติดตาม
เอาดมดูดิหอมไหมนี่
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดู
เอาแล้วบอกงาน
ท่านผู้ชมดู
เอาเอานี่ลงเบื้องหลังได้ห้านาทีละ
หมูเจ้าว่าหมูเจ้าว่ามันกินได้ไหมนี่มันคือรอยเท้าของนกกระจอก หมูเจ้าดู หมูเจ้าดูคอยจะกินให้หมูเจ้าดู
เออ
ก็นี่แหละครับไม้เด็ดก็อยู่กทมได้ครับวันนี้เนี่ยครับ
ไม่เด็ดเกินกลางกทม
กลางทุ่งมหาสารคามครับวันนี้ขอปิดรายการครับของเซียนเต๋อนะครับวันนี้
ไม่อยากเกินตลกเลย